ถ่ายคลิปก่อน ตามยูทูบเบอร์เลย
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ มีน้องนักข่าว ลูกหลานนักข่าว ออกมา ทุ่งนา กับตานะครับ มาเล่นกับตา ตาขออนุญาตถ่ายเลยนะ
เชิญครับตาถ่ายยังถ่ายยังอันนี้ครับตุ๊กติ๊กไทยเนชั่นครับ
ครับก็ ครับ นี่แหละ ตุ๊กติ๊กนี่แหละ
เออตุ๊กติ๊ก
ตรงนี้แหละ FC
เออ
เมื่อเช้าคุยกับ FC อยู่
ครับ
FC
โอ้มาไม่เคยมาเลยนะเห็นแต่ ดูแต่ในคลิปนะแต่กับคลิปตาเนี่ยแหละว่าโอ้
อืม
โคกหนองนานี่แบบว่าครบเลย ครบจริงๆที่นี่เนี่ยน่าจะเอาเป็นศูนย์การเรียนรู้ได้ดีนะเนี่ย
ที่นี้ มันก็มีสระน้ำสระปลา มีไฟฟ้า
อ่า
มีน้ำประปาใช้ มันก็เราก็เลยอยู่ได้
อืม
ก็อยู่แบบธรรมชาติแบบสงบสงบ
เศรษฐกิจพอเพียงคือในนี้มันเลี้ยงตัวเราได้นะเนาะตาเนาะ
ใช่ใช่มันก็นี้
อาหารการกิน
ก็เราก็มีผักมีเมื่อเช้าก็นึ่งปลาใส่ผักชะอม
ปัจจัยสี่คือมีครบอ่ะ
ให้น้องเขา มากินข้าวเช้า แต่ก่อนปกติจะบ่ายโมงโน่นมา
อืม ใครพวกนักข่าวเราบอก
ถึง ใช่
อ๋อใครมาบ้างนะเจ้าฟ้าเจ้าอัพใครอีก
แต่เขี้ยวไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่เห็นอยู่นะเมื่อเช้าเห็นก็
อื
เข้ามาทักอยู่
ม อันนี้ตาถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเนาะได้
พออะไรมันไม่ดีแล้วก็ตัดออก
อื
เราก็ลบทิ้งไปประมาณนี้นะ
ม ปีนี้ตาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้ว
70 ปี
อืม
70 ปี
อืม เขาบอกตัวจริงตาชาญหล่อหล่อเหมือนเดิมไหมตาชาญเนี่ย
อายุ ช่วงนี้ไม่หล่อแล้ว
ช่วงนี้ไม่หล่อแล้วเหรอ
ใช่เพราะมันมีความทุกข์ใจนะ
อ๋อทุกข์ใจเรื่องอะไร
มันกินข้าวก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม
ก็เรื่องนี้แหละก็เรื่องปัญหานี่แหละปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวลูกเรา
เรื่อง
ไม่ถูกกันก็เราก็ไม่สบายใจ
อืม
แต่เราก็สู้ไปทนไป เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้น
อืม
อีก 2-3 วันนี่แหละ <laughs> มัน
ตาชาญอยากเห็นบรรยากาศครอบครัวกลับมารักใคร่กันเหมือนเดิมปรับความเข้าใจกัน
อยากเห็ นแต่ว่าเราก็มานึกว่ามันก็จะเป็นไปได้ยากอยู่นะ
อืม
แต่ว่าอนาคตต่อไปก็ไม่รู้
อืม
พอเขาทะเลาะกันหนักกว่านี้เขาก็ยังกลับมาดีกันได้
อืม
อันนี้ก็มันเหมือนปัญหาอะไรปัญหา มันเป็นปัญหาชีวิตในครอบครัว มันเป็นปัญหาชีวิตในครอบครัวที่ไม่เข้าใจกันนะ ตรงนี้นะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วยังตา
ตอนกลางคืนมันก็จะเย็นอยู่นะ คือตาไม่ได้ใช้พัดลมนะที่เปิดพัดลมก็มีน้องเขา มันร้อนเนาะเปิดพัดลม แต่ไฟเราก็ใช้ไฟพลังแสงนะ
ได้ เดี๋ยวรอตัดให้ตาถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวตาถ่ายแป๊บนึงนะครับ กี่นาทีนะ
มายังไม่เขาไม่เป็นไรมาให้กันมานี่มาตุ๊กติ๊กครับมานี่มาหาตาชาญครับ
ครับ มันก็แค่ได้
ตุ๊ก ตุ๊กติ๊กเพิ่งจะเคยมาที่นี่ครั้งแรกเคยเห็นแต่
อ๋อ
นาแต่ไลฟ์
ถ่าย
ตาชาญไลฟ์อยู่นี้ดีนะดีนะผมว่าดีแล้วผมยังอยาก
ตาก็นอนตรงนี้
อ๋อผมยังอยากมีแบบนี้บ้างเลยเนี่ยแต่
ครับก็ดูนะครับ ช่องอะไรนะ
ช่องเนชั่น
โอ
22ครับ <laughs> แล้วช่องเก่าตานี่เป็นไงเอากลับคืนมาได้ไหม
้ มันกู้ข้อมูลไม่ได้นะครับกู้ข้อมูลไม่ได้ก็เลยเปิดช่องใหม่
อืม
ช่องใหม่แต่ชื่อเดิมนั่นแหละ ชื่อช่องตาชาญเหมือนเดิมนั่นแหละ
เอามาสัมภาษณ์ผมไม่ได้ผมสัมภาษณ์ตาชาญมาแล้วตาชาก็สัมภาษณ์ผม
ครับ
อ๋อ
ถ่าย
ตอนนี้มีคนติดตามช่องตาเท่าไหร่ละ
3,000 กว่าเอง
3,000 กว่าเลยชื่อช่องว่าอะไร
ตาชาญบ้านกกอก
ตาชาญบ้านกกอกนะ
ใช่
FC ติดตามได้ไหมติดตาม
ครับก็
ฝากช่อง
ฝากช่องด้วยนะ ฝากช่องใหม่ตาด้วยนะ
ช่องอะไรครับช่องอะไร
ตาชาญบ้านกกอก
อ๋อ
เป็นช่องใหม่
ทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไร
คือกับวิถีชีวิต
วิถีชีวิตชาวไร่ชาวสวน
ใช่ลงไปทุ่งนาก็ถ่ายทุ่งนา
อ่า
เวลามีแขกมาก็ถ่ายแขกถ่าย
อืม
FC
อืม
ถ่ายไปอย่างนี้แหละครับ
อย่างนี้เลยเนาะ
อ ย่างมีช่องเนชั่นมาก็ถ่ายนี่แหละก็ถ่ายก็คุยกัน
อ่า อ๋อถามจริงนึกยังไงถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์
คือแต่ก่อนเราก็ไม่อยากเป็นนะเพราะเราทำไม่เป็น
อืม อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่ามันมีรายได้นะ
อ่า
มันมีรายได้การทำ YouTube มันมีรายได้
อ่า
ทีนี้เราก็เลยทำ
อืม
พอเราทำแล้วมันก็มีรายได้จริงๆก็เลยทำมา
อืม ตาไปเรียนรู้มาจากไหน
สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้
เป็นรายได้ช่วยเหลือครอบครัวได้
ได้
ตาไปเรียนรู้วิธีถ่ายคลิปไปเรียนรู้วิธี ลงคลิปยังไงไปศึกษายังไงตา
คือเราก็ดูเพื่อนๆเขาทำ
อืม
ถ้าตรงไหนถ้าเราทำไม่เป็นเราก็ถามเพื่อน
คือตามองว่าทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้
ใช่เราอาศัยความจำ
อืมเรื่องอายุไม่สำคัญ
เรื่องอายุไม่สำคัญเพราะถ้าเรามีความจำดี
อืม อืม
ได้นะครับ
อีกอ่ะฝากช่องอีกนิดนึง
ขอฝากช่องด้วยนะครับFC ใครๆก็ได้ FC ฝั่งป้าแตนก็ได้ FC ฝั่งแม่น้องก็ได้นะครับ
ชื่อช่องว่า
ตาชาญบ้านกกอกนะครับ
ตาชาญบ้านกกอกโอเค
กดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวมีคนติดตามประมาณ 3,000 3,000 กว่าเองเนาะ
อืม อืมช่องเก่าที่เกือบแสนนี่คือยังไงนะจำรหัสเข้าไม่ได้
มันโดนอะไรโดน
โดนแฮ็กเหรอ
แฮ็กโดนอะไรมันไม่รู้นะก็เลย
อ๋อ
มันก็เลยปิดไป5 เดือน6 เดือน
โอเคโดนมือดีแฮ็กช่องไป
ใช่มันก็เลยตาก็เลยเปิดช่องใหม่
ฝากติดตามให้คุณตาหน่อยนะครับทุกคนฮะ
ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
โอเค
ไป
ได้แล้วพี่ ได้
นี้ก็ได้พอดีเดี๋ยวไปส่งที่รถก็
ได้โมง ได้ครับ
ได้8 นาที
ก็เดี๋ยว แวะไปหากระถูกนิดนึง
ตาก็เอาไว้ลงคลิป
ก็เข้าเมือง ไปหาที่พักแต่ว่าที่พักคืนนี้นอน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วแต่พี่ แต่มันนอนได้แต่ว่ามันไม่ได้แบบหรูอะไรมาก
ห้วยหวดเต่างอย
เพราะว่าที่พักมันน่าจะเต็ม
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ